ทานแล้วก็มันแต่มันเติมน้ำวันละครั้ง ต่อคือมันปล่องเอาก็เอาบล็อกเนี่ยวาง
อืม
แต่ว่าไม้ห้องต้องหนานะหมายถึงว่าไม้ที่เขาแปลง ไม้จะปื้นเนี่ยต้องหนา เนี่ยเพราะว่าแบบอันเนี้ยเดี๋ยวความชื้นมันซึมเข้าไป ความชื้นเดี๋ยวซึมเข้าไปเพราะนั่นน่ะหรือมันก็เอากระเบื้องแผ่นเรียบเข้าวางนี่เหมือนกัน บ่คือความชื้นมันซึมผ่านจากหนึ่งก็ ไอตัวบล็อกใช่ไหมนะ
เอ๊ะที่เขาหาใจน้ำมันนั่นกิโลได้กะ
กระสวนนี่จะน้ำมันกิโลไปได้นะกับตอนแรกเจ๊จระบีนี่โดนปนว่านี่สวนตัวจะขอใบออกนี่ไทยแลนด์เวสอินซีได้ใจอยู่อีนะ
อ๋อ
สุดท้ายมากับเลยได้วิธีนี่แหละธรรมชาตินั่นแหละ
นี่โกนนี่เขาทำเอง
อันนี้โกนของกลุ่มเลี้ยงผึ้ง
เฮ้ยมันออกเลยมีเหรอ
นี่เป็นชุดเก่าละ
อ๋อชุดเก่า
อันนี้ชุดเก่ากับหลอนไม่แบบนั้นนะที่แจ้ต้องแบบหาอย่างมาอุดนี่นะทำแนวเนี่ย
อืม
แต่คิดไปคิดมาที่ข้านอุดบอกอุดมันก็ยังอยู่นะฮะ
เออ
ตามอารมณ์มาขนาดเลย แต่ว่าถ้าแนวนอนจะได้ไปแนวนอนจะได้หนักกว่า ได้จำนวนน้ำขี้ผึ้งหนักกว่าอ่ะ จะ นอนเนี่ย
ต่อหลังนี่มันจะได้น้ำผึ้งนะก่อ
ถ้าตั้งเนี่ยจะได้ประมาณ4 ถึง 6 ขวด แต่ถ้านอนจะเนี้ย
อ๋อ
ได้6 ถึง 7 ขวด
เออ
นี่นะนอนนี่นะมันจะแปลงแนวบนนี่นะมันจะได้ยาวกว่านะ
ก็เขากับแปลงตั้งเห็นบ่ดิเออแปลงนอนเห็นบ่ดิ
แปลงนอนมันโอเคแต่ว่านี่มันคือมันมีอยู่แล้วไง
อันนี้เหรออัน
อันนี้มันตั้งอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้ว
นี่เขาละ
เข้าละ
อ๋อ
เข้านั่นนี่เข้ามือละเดี๋ยวต้องได้เอาหมดเลย
อืม
แต่อันนี้คือมัน ผึ้งมันอยู่แบบตั้งตั้งแต่แรกแล้วก่อนไว้
มันต้องดีเก็บเหรอคะตอนนี้มันก็น้ำผึ้ง
จริงๆต้องดีเก็บแล้วแต่ปีนี้ดอกมันบานจ้าดอกหมื่นกำลังบานนะ
แล้วมันมีหางมันแล้วมันก็ตอนนี้
มีแล้วมันเข้าตรงหน้าคุณ
อืม
เข้าตรงหัวคุณ
อืม
เนี่ยต้องลองยกพอถ้ายกพอนักกึกๆอ่ะไอ้ยี อันนั้นได้ละ
ได้แน่ได้แน่
มันเตี๋ยวพอกับตางเข้าตางออกก็ได้อ่ะเพราะมันเข้าออก
อืม
หลายตางเนี่ยพึ่งเนี่ย
อืม
อันนี้เอาไปรอบนะ
อืม
อันนี้คือแบ่งหางก่อนนะ แบ่งหางก็คือ มันมีอยู่6มันมีอยู่7แผ่นเนาะเขาก็เอาออกเนี่ย4แผ่น ละไว้ 3แผ่น
หางมัน หางมัน
แผ่น ละไว้ 3 แผ่นฮะ
อ๋อยังไง อ๋อยัง
เอาออกไปเลยกะยาน้ำผึ้งกะ ละไว้3แผ่นมันกับแบบนี้
อ๋อละไว้
เนาะ เวลาเขาเอาฝาขึ้นมามันก็
อืม
เอาฝาขึ้นมากะล่อเอาหางเกาที่เป็นสีดำเก็บน้ำผึ้งออกคือเหลือกะหางไม้ที่มันสร้างไม้ขาวๆน่ะแต่น้อย
อันนี้ อันนี้ไปอยู่เนาะ
อยู่กะ
เฮ้ยมี
<laughs> มีค่ะฮัลโหล
ไหน
พอเขาบนนี่เนี่ยเหรอบินเข้าเนี่ยอยู่เนี่ย
เออ อืม ต้องมีน้ำแหล่งน้ำให้มันเนาะ
นี่เหรอ น้ำนี่กะ
นี่นะ
บางเดี๋ยวมากินปื้นเลยก็มีมันนั่งกินคอบก็มีนะ
อ๋อ
น้ำกับน้ำฝนเนี่ย
แล้วมันก็กินนี่ก็ได้
กินให้ก็ได้กินคอบมัน นี่คือได้น้ำไปตัวห้องไปตัวนะนี่นะ
อืมอืมอืม
ห้องพึ่งไปตัวแล้วก็พึ่งมันก็กิน
อืม
มันลงซื่อๆได้ไงมันต้องหาตัวเกาะ จากธรรมชาตินะ นี่กะเข้า นี่ต้องเอาที่หลังนี่
อืม
นี่ต้อง
ก็ห้อยจะอีดีก็จะมาห้อยจะอีเหี่ยหมด
สแลนเห็นหรอเอาเยอะเนี่ยหมดขนาดเอาจระบีเข้าท้าไหน มันยังบุญหมดยังบุญเข้ามาเนี่ยสักวางถ้ามด
นี่นะ
มันไม่อย่างกินแต่นะมดมันบุกเลยนะมาเป็นล้านนะ
อืม
เรียกว่าเอาถมเนี่ยเอาสากซบตัวเกาถม
อ่านบ่ อ่ะสรุปว่าวิธี
เนี่ย
ตั้งให้ดีกว่า
ดีละ เพราะว่ามัน คือถ้าเขาไม่ได้สนใจเรื่องเนี่ยก็
อืม
เรื่องยาเรื่องอย่างนี้นะ
อืม
กะไอ้เจ๊ก็ได้นะเอาจระบีใส่ก็ได้เนี่ย
อืม
ได้เหมือนกันนะแขวนไว้ก็ได้แขวนจี้นี่แขวนน้องได้นะได้หมดอ่ะ